สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็ไปเอาไม้นะคะ จะมาปักหลักให้ต้นพริกไทยนะคะ ไปถางหญ้าข้างเล้าไก่มาค่ะ ทุกคนก็เลยได้ไม้มาปักหลักนะคะ ก่อนที่ก่อนที่ดินจะไม่เหนียวนะ ต้องรีบปักก่อนเลยค่ะ ช่วงนี้ดินยังเหนียวอยู่เพราะว่าฝนยังไม่ฝนยังไม่หยุดตกนะคะ นี่เดี๋ยวเราจะทำเป็นไม้ค้างให้เขา เราไปได้ไม้กระถินมานะคะ ทุกคน ไม่ลงเลยอะเดี๋ยวหาไม้เล็กหน่อย แย่ลงไปสงสัยจะเจอไม้เศษไม้ ก็เลยไม่ลงนะคะ ไม่ลงเลย ไม่ลงเลย โอ้ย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 บทจะลงก็ลงจนหัวทิ่มหัวตำนี่อันนี้ละกัน พริกไทยได้ต้นหนึ่งนี่คือขยายยอดต่อ ต่อยอดได้นะคะทุกคนเพราะว่าพริกไทยเขาเป็นพืชไม้อากาศ มีไม้อากาศ ไม้อากาศเป็นอย่างไรก็คือตามข้อปล้องเขาจะมีรากนะคะ ขยายพันธุ์ได้ ซื้อต้นเดียวมาก็ขยายได้เยอะๆเลย ไม่ต้องไปซื้อต้นใหม่เพิ่มนะคะ รอช่ออ่าข้อต่อตรงไหนที่เขามีรากอากาศสามารถตัดตัดข้อนั้นแล้วก็เอาไปขยายพันธุ์ต่อได้เลย เราซื้อต้นเดียวพอค่ะ ซื้อต้นเดียวแล้วก็ค่อยขยับขยายไปเรื่อยๆ เนี่ย นี่ก็เริ่มออกรากอากาศแล้วนะคะ แต่เรายังไม่ตัดเขาหรอกเพราะว่าเราจะให้เขาเลื้อย เลื้อยขึ้นค่ะ ให้เขาดกดกงามๆแล้วเราจะขยายอีกทีเดี๋ยวอันนี้จะหามลวดนะคะเอามามัดถึงตรงนี้ ยึดกับยึดกับต้นต้นมะขาม เล็งไว้ก่อน ว่าจะไปทางไหน ว่าจะไปทางนี้ นี้ ต้นก็จะอยู่ประมาณนี้ ประมาณนี้ เสียงรถไถนะคะทุกคนเขาเดินเขาวิ่งผ่านนะคะ เสียงดังนิดหนึ่งขออภัยด้วยค่ะ นี่ก็คือ เดี๋ยวเขาก็จะเกิดนะคะทุกคน ถ้าอันไหนออกรากเดี๋ยวเราจะรดน้ำให้น้องด้วยแล้วกันตรงนี้ เพื่อให้เขาเป็นไม้ค้ำก็จริงแต่ว่าให้ออกรากมีชีวิตไปด้วย จะได้เป็นหลักปักฐานให้ต้นพริกไทยของเรานานๆเป็นไม้ค้ำมีชีวิตนะ อืมนี่ อึ๊บ นั่น ก็ได้อย่างนี้ อึ๊บ อึ๊บ เดี๋ยวเราจะเอาอิฐบล็อกมาวาง ล็อกเขาไว้อีกทีหนึ่งนะคะ ยังหาไม้กระถินได้เรื่อยๆนะคะ ก็จะเอามาทำเป็น ค้างให้ นี่ล็อกไม้ไว้ด้วย ถือโอกาสล็อกไว้ด้วยแล้วกันนี่ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ ก็จะได้ค้างไม้แบบนี้ ล็อกอันนี้ไว้อันนึง อันยาวกว่านี้หน่อย นี่ เดี๋ยวจะไปหาซี่เล็กๆน้อยๆนะคะ เอามายึดเกาะให้เขา แต่ซี่ที่ตั้งตรงนี้เขาจะมีชีวิตนะ เพราะว่าเราเชื่อว่าเขาจะ งอกต่อนะคะ นี่ล็อกไว้ อึ๊บ อึ๊บ นี่ ฮะ ได้แล้ว ฝักอ่อนยังไม่โรยเลยนะคะ ยังอยู่ดีมีแรงเด้อ เหลืออีกสี่อัน ไว้ก่อนก็ได้ ได้อยู่ทุกคน นี่ หนึ่งข้อ <laughs> วันนี้ได้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยววันหลังมาต่อนะคะทุกคน หมดแล้วไม้หมดค่ะ ไม้หมดเวลาก็หมดไปด้วย อืม โอเค วันนี้ก็เป็นค้างง่ายๆให้สำหรับพริกไทยนะคะ ตั้งค้างไปก่อนได้เลย วันนี้ก็ขอลาไปก่อนกับค้างพริกไทยง่ายๆนะคะ ไม้หมดมีแค่นี้นะคะ เดี๋ยววันหลังจะไปตัดไม้มาใหม่ แล้วก็ทำเป็นระแนงแบบนี้ค่ะ เกาะเกี่ยวกันไปแบบนี้ได้เลย โดยที่แบบจริงไม่ต้องมัดก็ได้ หรือจะมามัดก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะเอาเชือกมามัดเพิ่ม พริกไทยอ่อนก็ยังอยู่ดีนะ ทุกคน เนี่ยค่ะ เดี๋ยวไม้กระถินเขาก็จะงอกเป็นใบแล้วก็ยึดเป็นต้นนะคะ ก็อยู่ใต้ร่มมะขามนี่นะคะ ทุกคน คอยตัดกิ่งออกเอาแค่แค่กิ่งที่เขาให้ให้ต้นพริกไทยเลื้อยได้นะคะ โอเคค่ะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ ค้างไม้น้อยๆนะคะ วันนี้ กับไม้กระถิน ไม้กระถินริมรั้วของเรา เดี๋ยวทำเป็นรั้วให้เขาเลยค่ะ นี่เลย เดี๋ยวกระถินจะมีชีวิตนะคะ ทุกคน เดี๋ยวรดน้ำให้ ก็จะเกิดยอดอ่อนนะคะ ถ้าเกิดยอดอ่อนก็คือจะดีกับเขาระยะยาวค่ะ เขาก็จะอยู่ตรงนี้แหละทุกคน นี่ พริกไทยน้อยของเรา ยอดอ่อนไม่ร่วงโรยนะคะ เนี่ย อันนี้เป็นฝักอ่อน ยังไม่โรย ยังไม่เหลืองนะคะ นี่ ยอดอ่อนนะ เนี่ยค่ะ <laughs> มีสี่ช่อเหมือนเดิมนะคะ ทุกคน น่ารักดีจัง นี่ การเติบโตของพริกไทยของเรา สังเกตนี่นะคะ ทุกคนเขามีรากอากาศ เนี่ย อันนี้คือรากอากาศเขา ไว้ขยายต่อก็ได้ ต่อยอดได้เลย รอให้เขาแบบแตกเยอะกว่านี้หน่อย แล้วก็ตัดสักสองสามข้อ แล้วก็เอาชำ ชำในถุงนะคะ ก็แตกต่อยอดได้นะคะ ทำขายได้เลย เพราะว่าเขาเป็นรากอากาศ เป็นไม้เลื้อยรากอากาศเยอะมาก เป็นปล้องถี่ด้วย ขยายพันธุ์ได้เยอะนะคะ นี่ ซื้อต้นเดียวถือว่าคุ้มค่ะ นี่เลย